โอ้ บรรยากาศสวยมาก โรงแรม สาธุ เป็นหมอกๆ เป็นจั่งใดบุ แต่ว่าสระน้อยก็ <coughs> โอเคอยู่ดอก แต่ว่ามีพวกขี้ฝุ่นอยู่ บ่อยากอาบแล้ว โอเค โรงแรม บริการเลย บริการดี ห้องใหญ่ ป๊าด คืองาม เย็น มันเป็นคือจั่งหมอกๆ นี่แหม สงสัยมันติดกับโรงงานอุตสาหกรรม มันต้องใส่แมสตลอดเด้นี่